สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ ตัวนี้ของได้ของมาใหม่ นะครับ สั่ง มา เก้าเดือนเก้านะครับ เป็น Moka pot นะครับ Bialetti นะครับ กับ ตัวของ Timemore C2 นะครับ เครื่องบด กาแฟ นะครับ ราคาเต็มเนี่ย ร้านเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สาม สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ได้โค้ดร้านกับโค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน Bialetti หก Cup นะครับ ตัวนี้ นี่ ถ้าสนใจจริงๆร้านเนี้ย ผมพยายามหาร้านที่มันมีทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกัน เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเมื่อเรากดโค้ดอะครับ เรากดโค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะลดร้านเดียวกันถูกปะ ถ้าเราหา คนละร้านกันอะปัญหามันก็จะเกิดว่า ลดคนร้านแล้วมันจะบวกค่าส่งไปด้วย เพราะว่า Shopee มันกด สมมุติว่า โค้ดร้านกับโค้ด Shopee เนี่ยมันก็แยกกัน แต่ว่าค่าขนส่งเนี่ย มันจะไปรวมอยู่ในส่วนลดของโค้ด นะครับ ตัวนี้ Bialetti หก Cup นะครับ ของแท้ เดี๋ยวเรามาดู Moka Make in Italy นะครับ ส่วนตัวนี้ หก Cup สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร แปดจุดหนึ่ง ออนนะครับ Moka Express ใช่ปะ เปิดดูข้างในอีก นี่ ก็จะเป็นกระดาษ Moka เลย นะครับ เป็นแล้วหูหนักมาก มีความรู้สึกว่าหนัก นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ใช้ได้เกือบทุกเตายกเว้นเตา แม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็อะไรอีกเตาก็ไม่รู้อะนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมซื้อหม้อ Bialetti นะ เงาวับวับวับเลยอะเออ มีความรู้สึกว่ามันแบบ ดูดิ แสง เห็นปะแม่งเงา Made in Italy เลยนะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ ถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะ ให้รออย่างเดือน อย่างเดือนนี้ก็จะอาจจะมี ยี่สิบห้า หรือ สิบห้า นะครับ มันจะมีโค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราติ๊กสองอันนี้พร้อมกัน มันจะลดได้เยอะมากๆ นะครับ ดูดิ ความเงา แล้วก็ดูวาล์ว นะครับ วาล์วใหญ่มาก นะครับ มันจะกระดิกได้นิดหน่อย อ่า ข้างในมีความ ใช้ได้อยู่นะครับ มีความ โอเคอยู่ ก่อนใช้ก็ทำความสะอาดหรือต้ม ทิ้งสักรอบหนึ่งนะครับ ตัวซีลยางตัวนี้ เป็นซีลสีขาวนะ เป็นหม้อจีนอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีออกใสๆ ผมเน้นหกคัพเพราะว่ากินสองคน นะครับ และอนาคตก็จะเปิดร้าน เดี๋ยวมาดูตัวของ Timemore C2 ตัวนี้ครับ เน้นซื้อออนไลน์ช่วงนี้เพราะว่ามันมีโค้ด บางทีเราไปซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ยมันไม่มีโค้ดถูกปะ ราคาก็คือราคาหน้าร้านเลย นะครับ ถ้าเรา Shopee Lazada อะไรเงี้ยหรือ เจ ดี อย่างเงี้ย นะครับ เราก็หาโค้ดเอา ตัวนี้เป็น Timemore C2 บอกของแท้ รับประกันหนึ่งปี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างในจะมีถุงนะครับ ถุงผ้า แล้วก็คู่มือ นะครับ สีขาว ผมเน้น คือคนอื่นเขาซื้อสี สี สีบอลเงินกัน ซื้อสีขาว นะครับ โอ้โห น้ำหนักไม่หนักเลยนะ ความรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันเบาอ่ะ เพราะว่าผมมามี มีที่บดมือหมุนน่ะ ของ เป็นของ ของ โอ อี เอ็ม แหละ คือของจีนอ่ะ ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน นะครับ เฟืองเป็นอันนี้ มันจะปิดไม่มิดเนาะ เพราะว่าของ ที่ของจีนอ่ะ ใช่ปะ หรือมันต้องเอาอะไรออกก่อนปะ ไม่ต้อง เคยใช้ครั้งแรก บางคนอาจจะไม่ชอบสีขาว เพราะว่ามันอาจจะเลอะได้ สีขาวมันก็ สวยอะ ดูเฟือง แบบนี้ด้วย ตัวนี้เฟืองยังเป็น มันบอกว่า เป็นตัวอัปเกรดแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตัวที่ปรับตัวนี้มันเป็นพลาสติกอยู่ แต่มันมีตัวมีอะไหล่นะพวกเนี้ย ถ้าของแท้มันจะมีอะไหล่ นะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ถ้าจะสั่งกัน อ่า พวกนี้เขาแนะนำว่าอย่าล้างน้ำ นะครับ ให้ใช้ มันจะเขาจะมีแปรง ตัวนี้มานะครับ มาปัด ปัดพวกเศษกาแฟออก เขาบอกให้อย่าล้างน้ำ นะครับ กด เออ มันกดได้อยู่ มันตอนแรกๆมันยังฝืดอยู่ พอกดปุ๊บ มันเนียนเข้าเลย เห็นปะโอเค เออ ไม่หนักนะ ถือว่าไม่หนักเลย เพราะว่าน้ำหนักเนี่ย ไปยังจะเบากว่าไอตัวที่ผมใช้อีกนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอ มี ที วี ให้ด้วย วันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ อยากซื้ออยากใช้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ อยู่คนเดียวก็แนะนำให้ซื้อ Bialetti สาม Cup ก็ได้นะครับ หรือซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ลองเล่นก่อน ถ้าถูกใจแล้วค่อยสั่ง Bialetti ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ